สวัสดีครับ วันนี้ครัวฮิมโต้งขอนำเสนอไส้กรอกอีสานครับผมด้วยหมูบดติดมัน1กิโลกรัมนะครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับนำไส้หมูหมักเกลือนะครับนี่หาซื้อตามตลาดทั่วไปได้นะครับไซส์ก็ 38-40 นะครับก็แช่ไส้นะหมักเกลือทิ้งไว้นะครับผมในน้ำเปล่านะสัก 10-15 นาทีนะครับแล้วก็ล้างน้ำสะอาดนะครับ 4-5 น้ำนะเนี่ยครับล้างๆแล้วก็เทออกนะครับผมหลังจากนั้นเราไปล้างข้างในไส้นะครับก็สวมก๊อกไปเลยครับฉีดน้ำออกไปเลยครับพ่นไปเลยนี่ครับเป็นพองเงี้ยครับเหมือนสายยางเราเลยนะครับดีดน้ำออกสัก 1-2 ครั้งนะครับแล้วก็นำไส้มาล้างอีกทีนึงครับในน้ำสะอาด 2-3 น้ำนะครับเราจะให้ไส้เรามันจืดไปเลยนะครับผมจากมันหมักเกลือมาเค็มๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็มา โขลกสามเกลอนะครับผมเนี่ยครับสามเกลอก็จะมีสามกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะครับสามเกลอใส่ลงไปในหมูบดของเราเลยนะครับผสมลงไปนะครับ ส่วนผสมอัตราก็กะกะเอานะครับผม สามเกลอก็มันให้ความหอมนะครับผม หลังจากนั้นใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับ5ช้อนโต๊ะนะใส่ไปเลย1 2 3 4 5นะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ใส่ผงปรุงรสเข้าไปสัก2ช้อนโต๊ะนะครับใส่2ช้อนโต๊ะพูนๆนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือนะครับเกลือทรายนะครับก็ประมาณ3ช้อนชานะหรือว่าเศษ3/4ของช้อนนะเรากะกะเอานะครับผมอย่าไปมากไปก็เค็มนะครับ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะครึ่งนะ3ช้อนก็ได้นะ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับผม4ช้อนโต๊ะนะครับผม จะเป็นสูตรไหนก็ได้นะครับซอสหอย รับรองอร่อยแน่นอนครับผมหลังจากนั้นเราก็ขยำขยำนะครับเคล้าให้ซอสให้เครื่องปรุงนะมันเข้ากับในเนื้อหมูนะครับได้ดีนะครับผม มันจะได้ กลมกล่อมนะครับหลังจากนั้นเราก็นำข้าวสวยนะครับประมาณ800กรัมหรือ8ขีดนี่แหละนะครับ เข้าไปผสมนะครับใครอยากให้ มันดูเหนียวเหนียวหน่อยนะครับผมไส้กรอกเราเหนียวหน่อยแล้วก็ลดข้าวลงนิดนึงแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวเข้าไปสักขีดนึงอย่างเงี้ยนะครับ คลุกเคล้า ให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งครับบีบส่วนผสมให้มันเข้ากันนะทั้งข้าวทั้งหมูนะครับ นี่นวดไปอย่างเงี้ยครับไปประมาณเห็นว่ามันเข้ากันดีแล้วนะครับมันกระจายข้าวกระจายในทุกส่วนแล้วนะครับก็เติม วุ้นเส้นเข้าไปนะครับหรือใครจะไม่ใส่วุ้นเส้นก็ไม่เป็นไรนะครับวุ้นเส้นก็ตัดด้วยนะก็จะดีหน่อย จะตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับอันนี้ก็ตามชอบนะครับ ใส่เยอะไปก็ไม่ดีนะครับไม่อร่อยนะครับผมก็ใส่พอประมาณนะครับให้มันมีความมีวุ้นเส้นติดมานิดๆหน่อยๆก็โอเคแล้วนะครับแล้วเราก็คลุกเคล้ากันเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับผม เรียบร้อยก็เตรียมอัดไส้กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เตรียมกระบอกยัดไส้ใครไม่มีก็ใช้อย่างเงี้ยฮะเอาขวดเนี่ยนะครับกับสักนะครับกระบือ มาอัดก็ได้นะครับผมหรือสั่งซื้อได้นะครับเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้นะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการอัดไส้หมูกันได้เลยนะครับผม แล้วก็จับบีบรีดๆนิดนึงนะครับให้มันเสมอกันนะครับเป็น กระบอกไปเลยนะครับแล้วก็จิ้ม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 นะครับผมจิ้มเพื่อไล่อากาศนะครับผมของไส้นะครับผมนี่เสร็จแล้วเราก็นำเชือกนะครับผม มา มัดนะครับผมกับไส้นะครับผมปลายไส้เราก็ใช้ปลายไส้นะผูกก็ได้นะครับหรือใช้เชือกก็ได้นะครับผูกแล้วก็ทำการมัดไส้กรอกเป็นลูกๆนะครับผมอันนี้ก็จะลูกใหญ่ลูกเล็กก็ตามชอบนะครับก็บีบๆจับๆอย่างเงี้ยนะครับผมให้มันเป็นลูกเป็นก้อนอย่างนี้ก่อนนะครับผม พอได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะครับก็จะหมุนไส้นิดนึงนะครับผมแล้วก็เอาเชือกเข้าไปพันนะครับผม เราก็พันม้วนสัก 2-3 รอบนะครับผมแล้วก็ทำลูกถัดไปได้เลยนะครับ ทำอย่างนี้ไปจนสุดนะครับผมก็ ลูกใหญ่ลูกเล็กก็แล้วแต่นะครับว่าอยากจะกินแบบไหนนะครับแล้วก็เสร็จแล้วนะครับไส้กรอกอีสานที่เรามัดเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราไปผึ่งลมนะครับผมผึ่งลมไว้นะครับถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ทำเช้าย่างเย็นนี่ก็โอเคแล้วนะครับ ผึ่งไว้ที่ลมนะครับผมผึ่งลมนะ มีพัดลมก็เป่าได้นะครับเป่า ถ้าใครอยากกินเปรี้ยวก็ดักนานหน่อย ย่างไฟก็ไฟอ่อนๆนะครับท่านผู้ชม หรือใครที่อยากจะทำขายนะครับผม สามารถ นำสูตรนี้นะครับไปทำขายกันได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ทำกินก็ได้ทำขายก็รวยก่อนนะครับผมนี่ครับเสร็จแล้วสุกแล้วก็จะเหลืองแดงประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ